ราศีตุลย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลย์ ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีตุลย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลย์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ยังโคจรร่วมกันอยู่ในภพราภะ ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลนะคะให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง จะมีชื่อเสียง และดาวพุธก็มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคด้วย ก็แปลว่าคำพูดคำจานะคะ ก็จะพารวย หรือจะเป็นช่วงที่ธุรกิจการค้าจะมีความราบรื่น และดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณตอนนี้ ก็โคจรอยู่ในภพสุภะ คุณก็จะมีความสามารถในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้มากขึ้น เงินทองจะมีให้ใช้จ่ายแบบคล่องมือมากขึ้น และคุณเองก็ยังโดดเด่นดวงดีในเรื่องของคู่ครองครอบครัว แล้วก็หุ้นส่วน ดังนั้นหากใครที่คิดอยากจะทำอะไรก็ตาม ก็ถือว่าช่วงนี้มันจะมีความราบรื่น มีความสมหวัง คุณจะมีคนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือผลักดันคุณ ดังนั้นนะคะ คุณต้องรีบทำนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงดาวทั้งหลายจะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศ และดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตา คุณจะเกิดความเบื่อหน่าย จะรู้สึกท้อแท้ได้ง่าย พอช่วงกลางเดือนกันยายนไปแล้วคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้มาก จะคิดจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้อยู่เบื้องหลังก็พอ แต่พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลย์ ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิด ก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลย์คุณจะกลับมาพลิกฟื้น จะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น ช่วงปลายเดือนนะคะ เจ้าชะตาคุณเองจะรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคุณอาจจะได้พบกับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเข้ามา อาจจะได้จบเรื่องเก่าหรือว่าได้เคลียร์ปัญหาบางอย่างออกไป เพื่อที่ตัวของคุณเองจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อหลังกลางเดือนกันยายนไปแล้วนะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีนะคะ ที่จะดวงดีในเรื่องของการเงิน จะมีลาภมีผลนะคะ เข้ามาอยู่ตลอด โดยภาพรวมแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน จะยังเป็นจังหวะที่ดีของคุณ เรียกได้ว่าถ้าลงมือทำอะไรก็ตามนะคะ มันก็มีโอกาสสมหวัง สำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปแล้วนะคะ ดวงดาวจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ก็ขอให้คุณนะคะ จงอดทนเอาไว้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ทำไปนะคะ อย่าได้ใจร้อน คุณก็จะสามารถก้าวข้ามทุกปัญหาที่มีไปได้ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ถือว่ายังมีโอกาสจะได้รับข่าวดีด้านการงานเข้ามาบางคนก็อาจจะได้ปรับเปลี่ยนโยกย้าย มีโอกาสจะได้ย้ายที่ทำงาน หรือได้ย้ายตำแหน่งก็ได้ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ จะได้รับชื่อเสียง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ดี และพอดาวพุธนะคะ กับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพวินาศ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง จากสิ่งที่นะคะมันเคยดูเหมือนง่าย มันก็จะยากมากขึ้น คนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็ยังพอมียอดขายอยู่บ้างนะคะ แต่พอปลายเดือนนะคะ ธุรกิจก็อาจซบเซา ดังนั้นนะคะ อาจจะต้องมีการวางแผนหาโปรโมชั่นดีๆ มาดึงดูดลูกค้าเอาไว้บ้างนะคะ ส่วนใครที่คุณทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานออนไลน์ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปแล้วนะคะ เจ้าชะตาก็จะโดดเด่น จะมีลาภมีผลจากทางไกลเข้ามา มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินได้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม ก็จะส่งผลดีกับเจ้าชะตา จะทำให้มีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นหลายคนจะได้พบเจอกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาที่จะเข้ามานะคะ ทำให้คุณเกิดความมั่งคั่ง เกิดความร่ำรวยได้ บางคนมีโอกาสนะคะ จะได้เงินได้ของมีค่าจากแฟนจากคนรักก็ได้นะคะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน คุณจะยังมีดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพราภะ ก็จะยิ่งหนุนส่งให้เจ้าชะตาจะเกิดโชคลาภจะมีผลสำเร็จเข้ามา เรียกได้ว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีตุลคุณก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือถ้าจะต้องไปเจรจาค้าขายก็จะมีความราบรื่น จะเป็นช่วงเวลาที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเจ้าชะตามากขึ้น ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย เงินทองรายได้ก็ถือว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ พอดาวศุกร์ย้ายออกจากภพวินาศ ชาวราศีตุลคุณก็จะมีความสุขกับเงินทองที่หามาได้มากขึ้น มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุล ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคู่ครอง โคจรอยู่ในภพสุภะ แต่ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักและดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในภพวินาศก็อาจจะส่งผลนะคะให้ในช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง บางทีก็อาจจะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว อาจจะเป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก คนที่มีคู่มีแฟนนะคะ คุณเองก็อาจจะอยากอยู่คนเดียว จนทำให้ความรักความสัมพันธ์จะดูห่างเหิน ส่วนใครที่ยังโสดก็อาจจะตั้งกำแพงสูง จนคนที่สนใจคุณไม่สามารถเข้าถึงได้ ภาพรวมความรักในเดือนกันยายนนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้นเดือนกลางเดือนสภาพความรักนะคะ ยังดีอยู่นะครับ หลายคู่ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกล ส่วนคนโสดยังไงก็ขอให้รอดวงดาวย้ายออกจากภพวินาศก่อนนะคะ พอถึงเวลานั้นคุณอาจจะคิดถึงเรื่องของการหาคู่หาแฟนอีกครั้ง จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง